คู่รักดาราดังได้ลูกสาวสมปรารถนา ฝ่ายหญิงโชคดี สามีดูแลดุจเจ้าหญิง รอคอยมานานหลายปีทายาทคนแรกมาแล้วสำหรับนางเอกสาวชื่อดัง ยุ้ยจิรนันท์มโนแจ่ม และสามีนักแสดงหนุ่มมากฝีมือ ทันธนากร ซึ่งทั้งคู่เฮลั่นลูกคนแรกมาแล้ว และเป็นลูกสาวสมใจ โดยล่าสุดทั้งคู่ได้ให้สัมภาษณ์ เผยว่ารอมานาน ทำงานหนักมาตลอด และค่อนข้างเครียด คุณหมอบอกถ้าไม่หยุดพักอาจจะไม่มีลูกเลย เลยเป็นสาเหตุให้หยุดพัก ซึ่งการตั้งครรภ์เป็นไปในทางวิทยาศาสตร์ โดยการฝังตัวอ่อน โชคดีที่ทำครั้งแรกก็ติดเลย ตนมีไข่ใบเดียวด้วย ผมลิขิตสุดๆ คุณหมอก็บอกว่าเป็นปาฏิหาริย์หลังท้อง สามีห้ามสาวยุ้ยไม่ให้ทำอะไรเลย ชีวิตดุจเจ้าหญิง และที่สำคัญลูกคนแรกก็เป็นผู้หญิง สมใจทั้งพ่อและแม่ สำหรับเรื่องชื่อ เป็นแนวไทยๆ อาจจะเป็นชื่อตามนางเอกละครที่สาวยุ้ยเคยเล่น ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากทีนิวค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ